สวัสดีครับ พ้อกับตามดพากินพาเที่ยวครับ มื้อนี้มาหาเก็บผักครับ ฝนตกปรอยๆ ฝนตกจักหน่อยครับ เก็บยอดกระถินครับ เอาไปกินกับหยังครับ ไปกินกับก้อยกุ้งครับ บ่แม่นก้อยกุ้งเต้นนะครับ สิเอามาตำ เก็บเอายอด หน่วยแก่ๆ มันก็แซ่บนะครับ เก็บเอาหน่วยแก่ๆ แซ่บ ตำบักหุ่งครกใหญ่ๆ นะครับนี่ กินกับยอดกระถินนะครับ หน่วยอ่อน กำลังพอดีเลยครับ ฝนตก ฝนตกฮำใส่ครับ ไป เดี๋ยวเราไปตำกุ้งกัน กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ นะครับ สอง ล้างกุ้งก่อนครับ
โอ้ มีผักชี มีผักชีพร้อมนะ
กุ้งเขาเจ้าเพิ่งเอาขึ้นมา
ล้างให้สะอาดครับ
มันอยู่นำบ้านเฮาหาสอนนำสระเนาะ
แม่น กุ้ง สีหอมมันต้องใส่ข้าวคั่ว พริกป่นลงไปพร้อมเลย
นี่พี่ศักดิ์ข้าวคั่ว
พริกป่น มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด คือมืดเผ็ด
ไปหาสอนนำสระ นำห้วย ปลาซิวเนาะ
มันต้องเผ็ด แจ่วกุ้ง
กุ้ง ปลาซิว โอ้ ครับ ครับ ใส่ไปครับ
ใส่ไปเลย หอม
ๆ มันอยู่ในเมืองเฮาก็คิดอยากนี่แหละครับ เอามาเฮ็ดกิน
มะขามเปียกก็ตำใส่กันเลยทีเดียว
คิดอยากครับ มาเฮ็ดกินได้ครับ กินแบบง่ายๆ อีสานบ้านเฮาครับ บ่ต้องไปกินหรูๆ หราๆ ครับ ยามอยากหรูก็จั่งกินหรู
ขามเปียกครับ บักขามเปียก
พ่อแม่เพิ่นพากินมาแต่ใด โอ้ สิบ่ส้มบ่
ส้มครับ พอดีซ้ำ ชูรสใส่กันไปเลย ปลาแดกต้องใส่นำก้นครับ ตำแล้วกัน กินก็ตำ
ครับ
หอมบ่บัดนี้
หอม หอมข้าวคั่ว เตะดังทวนๆ เลย โอ้ย นี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านนอกมาอยู่ในกรุงครับ เกิดจากก็ต้องเฮ็ดกินแบบนี้ครับ เฮ็ดกินเอง
ชิมมึงดู ไปไป เสร็จแล้ว
นี่ครับ แล้วครับ ก้อยกุ้ง ซิมเบิ่งครับ สุดยอดเลยครับ กับผักนี่มา อีกคำก่อน ตุ้ยกับข้าวเหนียวนะครับ ฮ้อนๆ คำใหญ่ ไป เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวครับ มีทั้งผัดมาม่า แล้วก็ก้อยกุ้งครับ มาเลย หมูมาล้างนะครับ แล้วก็สับนะครับ ใส่หมูสับ บ่ได้ซื้อแบบเขาเจ้าสับมาครับ เอามาสับเอง ก็เตรียมผักครับ
เป็นคะน้ามันแซ่บ
โอ้ เฮ็ดราดหน้าคือสิแซ่บเนาะ ครับ ครอบครัววิรันกรุ๊ป
ราดหน้า ราดหน้า นี่ผัดมาม่า แกก็ตัดทิ้งด้วยครับ กินติดแข้ว
ผักกำลังงามๆ เลยเนาะ ครับ ลวกมาม่าครับ โอ้ หอมเลยมาม่าก็ได้ บ่ได้ใส่เตาถ่านครับมื้อนี้ ใส่หม้อไฟฟ้า ยังฮ้อนไวแน่ น้ำเดือดไว
ตีไข่ให้แตกครับ มันเหลืองงามเวลาผัด
ปานใส่ราดหน้าวะเนาะ มันจะแซ่บบ่ครับ มันจะแซ่บบ่ เอาครับ ขั้นตอนต่อไป มาม่าครับ เส้นมาม่า โอ้ย หอมเส้นมาม่า หอมกระเทียม หอมหมูครับ ใส่เข้ากัน โอ้ย มันจะกินครับ สูตรนี้ใส่ซีอิ๊วขาวนำบ่ บ่ใส่แม่นบ่
ใส่เครื่องปรุงมาม่าเข้าไป ผักนี้ก็ลวกไว้เรียบร้อย
ครับ โอ้ หอมขนาดเลยครับ รู้สึกว่ากระทะมันสิน้อยเกินไป
เบิ่งคือจั่งน้อยๆ เนาะ มาม่าบ่พอ คันได้กะหล่ำนี่แฮงสิคัก
เขาห้ามให้กลิ่นออก
ได้กลิ่นใช่ไหม
ซิมมันกันครับ
ยายทวดเขาแซวเลย มันอร่อยตรงเคาะเลยใช่ไหม
หิวข้าวเลยบัดนี้
ไปเนาะ
แซ่บครับ ครบเครื่องดีขนาด
เครื่องปรุงนิดหน่อยเนาะ รสจัดนิดหน่อย เมียเฮ็ดอยู่บ้านยังบ่แซ่บปานนี้นี่
<laughs> บอสใหญ่เวลานกุ้งครับ เชฟใหญ่เพิ่นซิมก้อยกุ้ง
โอ้แซ่บอยู่
แซ่บแม่นบ่
ทางโน้นเลยไม่ต้องหันมาหา
ตัวเขาไม่เห็นเจ๊แน่นอน รับประกันได้เลย
แล้วมาให้เห็นทีหลัง
แล้วกูขายไม่เอาหรอก
งานมันหันใส่มึงเยอะเลยดูดิ ดูกล้องเลย
มาครับ มาครับ มากินกัน
เป็นไรกัน มีแต่พี่น้องกันเนาะ
มันแก่หน่อไม้เนี่ย
ฮะ
มันแก่แล้ว
ไม่ ไอ้มดมันปอกไม่เป็น
เอาไอ้นั่นไปแกงไงหน่อไม้อะ
โอ้ มันแก่
ซิม ซิมสองคำเลยเอาข้าวเหนียวตุ้ยมันก็ดูบ่เนี่ย
ปลายมันน่ะ
ตำกุ้งบ้านนั้นสุดยอดอยู่แล้ว
เออ
กินใส่อะไรมั่งอ่ะ
ใส่มะขาม
กุ้งฝอยอยู่เฮือนบ่ได้ขาดได้เทื่อละ 10 กิโลอยู่ในตู้เย็น
อร่อยนะพี่
สั่งมาเทื่อละ 10 กิโล แต่ว่าบ่กล้าเอามากินว่ะ
มันจะไม่ล้นตู้แล้วเหรอ
เอามาไว้ให้อาหารปลาเมื่อก่อนนะ
อ๋อ คือกัน
ให้เป็นแพ็คมา
กุ้งสามันยังแซ่บเนาะ
ซื้อมาถุงเดียวไม่พอ
ใครมาใส่สตอในกูเนี่ย
นู่นเลย
คนใต้ไม่แดกสตอ ต้องแดกอะไร ต้นตีนเหรอ
คนใต้กินอะไรอะ
สายตรวจใหม่ไม่มีมอไซค์เหรอ
มี
มีแล้วทำไมไม่ใช้มอไซค์อะ
เช้าเห็นฝนตกเนาะ ก็เลยเอาใหญ่
กูฝนตกกูเองขี่มอไซค์ส่งลูกเลย
มันเปียกมาเลย
แล้วมันก็ไม่ทันแดกเขาเวลาทำงานอ่ะ รถยนต์อ่ะ เห็นไหม งานแรกก็ไปสัก 10 โมงเลย
ถูก
มันไม่ทันแดกเขา
อ๋อ พี่มนต์เอาอันนี้ไป
บ้านเขาอยู่โซนนู้นไม่ใช่เหรอ
ถึงได้ย้ำว่าวัน
โอ้ ก้อยกุ้งหมดนะ
ครับ
ไอ้รถคันเนี้ยมันจะไปถึงร้านซ่อมเมื่อไหร่เนี่ย
อร่อยนะพี่
ปีนี้แหละ
ทำเป็นปะ
ตกลงจะซ่อมเอาเหรอ มันได้ไหม
โอ้ยนี่มันผ่าเครื่องแค่นั้นเอง
มันจะได้เหมือนคันนั้นเหรอ
ไม่ ไอ้คนนี้รื้อคันนั้นทิ้งแล้วผมไม่เอาแล้วคันนั้นอะ
อร่อยไหมผัดมาม่าอร่อยไหม
ไม่อร่อย
คันนั้นเครื่องมันแตก
กินผักมาก
คือซื้อเครื่องเปลี่ยนไม่ได้ แต่ว่าดูแม่งรื้อ
กาแฟมาหมด
มาไม่เป็นรถเลย
ที่ร้านเขาผัดมันจะออกจืดใช่ป่ะ แต่เราผัดเองมันจะเข้มข้นกว่า ไข่ทั้งห้าใบอะ ไข่มดอีกสองใบ
หน้ามันเลยลุ่ยหมดเส้น
เกาทั้งสองข้างเลย พวก พวก พวก
หน้าเส้นมันลุ่ยหมดนี่
มันเป็นเส้นๆ นะ
แรงงานคนไหนวะ
ทำกุ้งเต้นเหรอ
มันน่าอร่อย
มี มี
พากูไปหามัน กูซื้อเหล้าไปฝากมัน
เขาอยู่กันสี่คนละบอส เมื่อวานอะ เมื่อวานมีคนรวมถึงผมด้วย
ปกติพวกข้าราชการนี่ 3 โมงเย็นก็เก็บโต๊ะไปแล้ว
นั่นแหละ
นี่เขาจะเอาให้จบไงบอส เพราะว่าวันนี้เขาไม่อยู่ พี่นายก็ไม่กล้าปิดคอม
รถอีซูซุย้ายออกมาไว้ฝั่งนี้ฝั่งนู้นหมุนเยอะนะจากสายไฟขาดเลย
ครับบอกเมื่อคืนมาไม่มีที่จอดไง
ไม่ไปจอดไว้บนคอนโดอ่ะ
เอาอีกไหม
เอาอีกได้
เอาแล้วพี่
อร่อย
สุดยอด
เห็นเมื่อวานโสเลกันเรื่องคนเดียวที่บิ๊กเด่นโอ้โหโสกัน
มันออฟฟิศจะระเบิดเลยใช่ไหม
ไอ้แค่คนเดียวก็รู้สไตล์ตะวันอยู่
วุ่นวายไปหมดใช่ไหม
เออแล้วก็พากันเครียดตามมันอยู่
อืม
ของกูขาด10 คนเด็กอย่างนี้คือสิ่งที่ไม่สนใจ
ครับสุดยอด
ขนาดไม่มีคนนะ